เกลี้ยงบ่
คอมันแตกตัวนี้
บ่แม่นเพิ่นได้ยินครูบาหำเว้าบ่มื้อเช้านี่เพิ่น ลุกขึ้นตัดหญ้า
<laughs> หันแล้วบอก
ว่างเลยเหรอ
ว่าเสียบยากเสียบไว้
ค่ากี่เดแล้วบ่
สอดมันเหรอ
โอ้
ถ้าสีไปน้ำเสียบไปน้ำเนาะ
สร้างว่าแต่ กูโซสิเบเล่นบ่
ไว้ ว่าปั๊มเสียบเอา
อันนี้คือเกียนล้อเกียนโบราณ ที่ ยังเหลืออยู่ในบ้านเหลืออันเดียว กำลังทาสีบูรณะใหม่เพราะว่า ติดตั้งไว้ให้ลูกหลานเบิ่ง
เอาไม้ท่อนนั้นแล้วเบิ่ง
หลานเบิ่ง
เงา
เป็น EP ที่2 จาก
ตัดมาก็ได้ตัดมาจากคาศอกนี่
EP แรก อภินันทนาการโดยครูบามด ปน รีไซเคิล
กรรมกรครับว่า
ภาษาฝรั่งว่ารีไซเคิล ภาษาไทยว่า เอามาเฮ็ดใหม่ เฮ็ดมางามกว่าเก่าว่าซั่นแล้วก็จะอนุรักษ์ไว้ให้ลูกหลานเบิ่งว่าซั่น
เอาเฮ็ดตัด สีใส่นั่นเนี่ยนะ
ไปเครื่องอยู่ดิ
เออให้มันนั่น
เอาไม้ท่อนเงาๆเนาะ
ให้ลูกหลานเบิ่ง
อ๋อ
กำลังเจีย
ตัดก็ได้
เฮ็ดงามๆ เอาไว้แต่ส้ม
มันเก็บรอด แต่ว่าแลกเกอร์ก็น่าสิได้อยู่ดอก
หันแล้วไปบอก
แล้วมันยังนั่นงาม เดี๋ยวเลื่อยลันดาเนี่ยคู่บ่ะ
อันนี้เลยโกงอะไรครับ
ผมหูอยู่ว่าเลื่อยอีโกงอยู่นี่มันนี่
โอ้ยโกงเหรอใส่
เอาอีโกงมาก็ได้เอาไม่จิกมานำเลย ว้าย
กำลังท่ายูนิเทนให้รอบมันงำ ลำที่สามรอบสามรอบจุดไทายมั้งสงสัยเพราะเขาคุกกี้มันสองมือสามมือแล้วนะ
เบิดแล้ว
เกินไปแล้วมันเกินไปแล้ว
เออ ถ้า ย่างถ้าแล้วก็ย่างนี้มาเบิ่งบ่คักก็มาท่าไหม ถ้าแล้วก็ย่างนี้บ่คักก็มาท่าไหมเออ
ได้บ้าแล้วคักๆกะนอน
เออ
ตื่นขึ้นกะ อ้าวเอามันก็มีมันเป็นจุดเป็นไร่ตัวไหนเจ้
ทำไหมครับ
อืม
ปูน่ะให้บ่หำ ปูขึ้นมาข้างบนแล้วทั้งพี่
คันหูจักว่านั่นแล้วบัดนี้ซื้อว่าปองน้อยแล้วบัดนี้แล้วเหรอ
เขาอัน
มันปองใหญ่นั่นแล้ว
โอ้หลับเป็นนี่คือ
แปลงมันนะ
เป็นเพราะมันคือเป็นฟอร์ดนี่มันเป็นตั้งมือว่านหรือว่ามันเพิ่งเป็น
กับขวดที่ห้องผสมแต่ที่แรกกันดิ
ว่าผมความหมายว่ามันเป็นตั้งแต่มือว่านหรือว่าปั๊บมือเช้านี่เปลี่ยนอยู่บ่หึ
ตึกสีอยู่ในเทศในงามเลย เห็นบ่
ครับ
เป็นกุ๊บคิดสร้างสรรค์มากๆเลยครูบาอาจารย์ก็ได้ เฮ็ดให้ลูกหลานเมือง ผู้อยู่เบื้องหลัง ผลตัว บ่สบายปานใดเด้ผู้อยู่เบื้องหลังก็ได้ เป็นผู้คิดผู้ค้นพุ่นแหล้ว ผู้ออกแบบพุ่นแหล้วเบื้องหลัง แม่นบ่
โอ้ย นี่แหละ ที่ระทึก
ที่ระลึก ได้ทึกจังได๋บ่ได้ค้างโพดไว้
นี่เราคือที่ระทึกก็เพื่อไว้ให้ลูกหลานเบิ่ง
เออ แม่น
ว่าครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่งในชีวิต
ซ้ำได้เข้ามา ในรอบ
ชาติหนึ่ง
หมู่แต่เก่า 10ตะกี้14 ปี ตอนนี้40ในรอบจักปีล่ะ
ตัว
26 ปีบ่
จะได้เข้ามาบ่
26 ปี เข้ามาใน ผ้าเหลืองอีกรอบหนึ่ง
40ตัวใดก็
ฮะ40 ปี รอบแรกน่ะ14 อนาคตข้างหน้าก็บ่แน่
แหน่ มันก็นี่คืออุปสรรคบ่ได้หลายๆแม่นบ่
<laughs> โอ้อย่าเพิ่งว่าจั่งซั้น
อ๋อมันคือซื่อๆบ่ได้วางซั่นดอก
<laughs>
ไก่ท่วงแนวหน่อยแนวน้อง เออ อุปชาปั๊มบ่ซั่นวะ สิบ่คักอยู่ โยเมบันเต โหหิพุ่นแหล้ว แม่นบ่
จั่งใดก็ ไปออกไปใช้หนี้ให้เจ้าให้เบิดก่อน
นี่ได้บ่
<laughs> 1 ล้าน เพื่อหลานให้เบิ่ง สวยงามเลยทีเดียว